เอ๊ะ
ไม่เอาจริง
วันนี้นะครับก็มาอยู่กับโอ๊ต โอสุ
โอสึ อ่าเป็นคลิปเป็นคลิป
โอส
battle ระหว่าง Buddyfight ถ้าเกิดใครจำได้เพย์แมนเดิมคนเดิม มันจะเป็นของสองคลิปไปแล้วระหว่างแบทอ่า Vanguard กับ
รีเบิร์ด for you
รีเบิร์นะฮะโอเคเผื่อทุกคนเบื่อลงแม่งสามคลิปเลย
ใช่
ก็เป็นการเล่นระหว่างแบทอ่าอันนี้เป็น Buddyfight เนาะ
ใช่แต่กฎวันนี้ฮะจะใช้กฎของภาคชินก็คือจะเคาน์เตอร์กี่รอบก็ได้แล้วก็เริ่มก่อนได้จั่ว
อ่า ก็ อ่าเริ่มก่อน
เลย
มาฝ่ายชุบชนะเริ่มก่อนไหม ชุบชุบเริ่มก่อนโอเค
เล่นแฟก
แป๊บหนึ่งเลดแฟกอะไรไม่มีเลดแฟกไม่ได้อยู่ในงานแข่ง
อะไรโอ้โหเลสเตอร์แบ็ก
ใส่เทล เดี๋ยวกลัวคนทางบ้านถึงจะแตกวะ เฮ้ยกล้องสั่นกล้องสั่นกล้องสั่น
โอ้ยกองสั่นกองสั่นกองสั่น
โอ้โหไม่ professional professional
ผมจะโดนหน่อยดิ
professional หน่อยเลยโอ้โห
ใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน เอาเดินจัวก็จะเป็นอ่าศึกระหว่างไลเทไม่ใช่กองทัพสายฟ้ากับเลเจนด์เลเจนด์
โอเค กองทัพกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกร
กับเลเจนด์
แล้วก็ปราดดาบ
ป่าดาวอะไรไม่มีหรอกอ่าโอเคเข้าเดินเมื่อกี้จั่วจั่ว
รับมือสิ
จ้าจั่วแล้วจั่วแล้วชาร์จจั่ว อ่า มีอะไรเคาน์เตอร์ไหมฮะ
เล่นดาบจริงๆด้วยเหรอวะ
กูยังไม่ได้ชาร์จเขต
ลงลงลง อันนี้ก่อนเมื่อลงมา
ไล่เชนไล่เชน
ไล่เชนตอนนี้เมื่อลงมามีต่างวัวสองใบก็คือหนึ่งสองดากอนอ่าดากอนคาตานะได้ชาร์จจั่วบวกไลท์นะครับ
ที่บอกว่าดาก็เดนเจอร์ใช่ไหมเมื่อกี้
บ้า บ้า
ตอนนี้ มันบอกว่า
เฮ้ย
อย่า
สุดยอด
อันนี้จะเล่นจบไหมเนี่ย
เดี๋ยวมึงเดิน
สองในสามนะเว้ย
โอเคโอเคโอเค
คลิปยาวด้วยนะ
เห็นเพื่อนลงมาที่เป็นเผ่ากองทัพเปิดดูสาม
เผ่ากองทัพ
เอากองทัพจากที่เปิดดูหนึ่งใบแสดงให้ฝั่งข้ามดูแล้วหยิบขึ้นมา
เผ่ากองทัพ
กองทัพหยิบไปนี้ขึ้นมาที่เหลือไปใต้กล่อง
โอ้โหขี้โกง
อ้าวลองกูก่อนเดี๋ยวทิมมัน
จริงเปล่า
มึงก็เบต้า
กูเคาน์เตอร์ไม่ตาโวยลองทิมกูเฉย
เคาน์เตอร์เบต้าคือเบต้าอะไรสัตว์
ตอนนี้คาสกิสเตชันเอาโซ เอา
โอ้โหโอ้โห
เอาโอเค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 เอาสี่ใบสุดเข้าโซ
จะสังเกตจะสังเกตสัง
สามเกตสามเกต
แล้วก็จ่ายสามเกต
โอ้โหไม่จ่ายคอร์โอ้โห
มันเอาเข้าโซก่อนแล้วค่อยจ่าย
อ๋อ โอเคโอเค
ให้กูอธิบายก่อนกูขอร้อง
โอเค มันได้สองไปเอาเข้าโซปะเนี่ยครับ
แล้วก็เลือกไม่เกินสองใบอย่างหลุมเอาเข้าโซไม่เอาเข้าไม่เอาเข้า
เอาโล่แน่นอน
เอาโลเป็นยอดดีอ่ะอันนี้เข้าได้ไปเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้บอกไม่เอาเข้าอ่ะ
ขอเลียครับ
โอ้โห ก็ได้ก็ได้
อ่าเราซีจังเลย
เซาซีจัง
ตัวนี้มาลงมีต่างเวิลด์ได้ชาร์จหนึ่งแล้วก็ได้เด้งการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบก็มีเด้งเด้งมอนป่ะหรือเด้งการ์ด
บ้า เด้งแฟก
เด้งเด้งมอนเด้งมอนเด้งมอน
เด้งแฟกได้ปะครับ
เออนั่นแหละ
ไม่เด้งหน้าบอกไว้
ไล่ไล่ไล่เรื่องระหว่างชาร์จสามเกตหรือบวกไล่สามเด้งสิบห้า
แปลว่าเอาชาร์จสามแน่นอน เอาแม่งเดินไล่เคาน์เตอร์ละจบละ
อย่าดูหมิ่นสถาบัน
กูดูเป็นตรงไหน
หนึ่งยี่
เหลือเก้า
จบเทิร์นแล้ว
เก้าอ่ะ
เอา
เขาเดินจั่ว
เออ
โอ้โหเกม
ไม่ professional เลย
โอ้ไม่โปรเลยไม่โปรเลย ชาร์จแอนด์รอฮะ
มันพูดก่อนแล้วมันค่อยทำอะไรของมัน อะไรของมันวะ
สั่งใช้นะ
สั่งใช้
ทำอะไรไหม
สั่งใช้
ไม่ทำไหลเทไม่มีตัดเวทโว้ย
สั่งใช้ทำอะไรไหม
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อถูกแล้วมันบอกเขาวิวแล้วหลุดป่ะ
ใช่วีรบุรุษ
โอเคโอเค เดี๋ยวต้องมีเทพมันบันอยู่ได้แค่นั้น
เอาไปนี้
นี่มัน
อันนี้มันเปิดสามหยิบไปรับหลุดหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็หนึ่งใบแปะเกตหนึ่งใบลงดอกเนาะ
สวมใส่ ทิ้งมือ
อืม
เสิร์ชดาบได้
เฮ้ย
จากไหน
ไม่เหนื่อยเหรอ
โคตรเหนื่อยเลยวะ
อ่ะ
โหตัดทีกล้องสะเทือน
จริงเหรอ ขยับเลยเหรอ
ไม่ professor เลย บัดดี้คอบัดดี้อีควิป
บัดดี้อีควิป
สอง gauge สวมใส่
อืม
ดาบราชันมันจุติเลวันทีจ่ายหนึ่ง gauge เก็บหนึ่ง life
จัดไปอันนี้มันทำให้ใส่ดาบได้กี่ใบใช่ไหมเฮ้ยจริงๆอธิบายเทคไหมอธิบายไหมเขาน่าจะรู้ก็รู้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่
รู้อยู่แล้วไม่ต้องอธิบายหรอกเล่นเล่น
เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมี monster
เออแต่เล่นโกงไหนมาก็อะไรก็ข้ามๆไป
ก็เข้าข่าว
ข้ามๆไป
อืม
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวงงเทคอะไรมาอีก
ก็ ไม่จำเป็นต้องมี monster
เฮ้ยยะ
ดาบราชันมาจุติเลวที
เฮ้ยยะเปิดเวทห้าใบไปดิ
โอ้โห
นี่
ชิบหายละ
ของจริงวะ
สงสัยปอกดาบสองเล่ม
จัดไป
Battle Phase
จัดมันเลย
ชิบหายไม่มี gauge
ตัดเวทไปแล้ว เดี๋ยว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  battle นะ
เจ้าของ turn ไปก่อนได้ได้สวมจากหลุมด้วยเทคของเลวันซาเวจ
โอเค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 
Savage
รู้แล้ว
อธิบายเทคไง
รู้แล้ว จ่ายหนึ่ง life
เฮ้ยทำอะไรได้
จ่ายหนึ่ง life
โอ้โหนอนเลย
อ่ะนั่นแหละตอนนั้นแหละจ่ายหนึ่ง
นั่น
life นอนนอนการ์ดหนึ่งใบบนสนามฝั่งข้ามที่มีคีย์น้อยกว่า
นั่นนั่นแหละ
item
จริงป่ะ
อะไรนะ
นั่นแหละไซบอร์ดที่กูไม่ได้เปลี่ยนคืน
เนี่ยใส่บอร์ดอ่ะ
นั่นแหละไซบอร์ด
ไม่เป็นไร
โอ้โหเอากลับ sideboard เดี๋ยวนี้เลยโอ้โหอะไรวะโกงจัดจัด
เฮ้ยไม่มีไม่มี โกงจัดจัด
ตีกลางยิงข้าง
อ้าวให้เลยเอ้ยเอ้ย
ไม่ออกอีก
เฮ้ยอ่ะยิงยิงยิง
ช็อตสกีดตูดเท่าไหร่
ตูดห้าพัน
ตูดแน่นๆสองทีโท
sexual harassment อะไรอะ
สอง ระวังนะเว้ยระวังนะเว้ย
อย่าโดนมาม่าไปเนี่ยสอง
เหลือสิบ ไม่เข้า
ไม่เข้าตีข้างแล้วกัน
เอาไปเลย
รีบตีกลาง
เหลือแปด
Final Phase
เฮ้ย
กินจั่ว จบ
มันมีเกต
เพิ่งกินจั่วยัง
ยัง
แน่ใจ
ยังยังยัง
ไปดู replay ได้
ยังยัง
ยังนะยังนะ
ยังยังยัง
เข้าเดินจั่ว
แม่เมื่อกี้พวกกูหลอนเลย
มีการกระตุกสักเล็กน้อย
กูจั่วยังวะ
เอ้ย
เพิ่งสังเกตไม่มีเกต
ตัดเฟสไม่ได้
ชีพหายแล้ว
รัตนะดากอนดันเจอร์อันนี้สองเวอร์อันนี้เวอร์หนึ่ง
เกมสองเลยดิม
สามสี่ห้าหกเวอร์ ก่อนจะเกมสองดูมือกูก่อนไหม ชาร์จเฮ้ย เอ้ยเล่นไม่ได้
เป็นเหี้ยอะไร
แปดสิบเจ็ดลง
ลองเล่นไม่ได้
battle เลยไหม
ตีเท่าไหร่โอ้โห
สอง เป็นอะไร
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เป็นอะไร
เหลือเจ็ด
double สองขีด
เหลือ
แต่สามคีตีกัน
กินลบความเสียหาย
เฮ้ยจะไป
ซัตสึกิ
ไล่ ว่าเด็กลิง
อ่าฮะ
ตีครบสามครั้งเปิดดูการ์ดสามใบ หยิบหนึ่งใบขึ้นมือ
จ้าเอตัวเอง
หยิบหนึ่งใบขึ้นมือ
โอ้โหเกะกะคุณ
พี่กาคุณเหรอ ครับ
วางการเกะกะ
ครับ
โอ้โหอะไรอ่ะ
หยิบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบขึ้นมือเข้าเกียร์สองใบแล้วก็บวก life หนึ่งเป็นเก้า
แล้วไหนมือไหนเกตอะครับ
นี่มือนี่มือ
โอเคครับ
อย่าตำหนิผม เล่นอะไรได้ไหมเนี่ย
ฮะ องุ่นนะนะนั่นเกรฟ
นั่นเกรฟจบเธอแล้วจบเธอแล้วจบเธอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไม่โอเวอร์การโอเวอร์อะไรอะโอเวอร์
โอเทิร์น
เมาอะไรวะ
มุกมุกมุกเมาโออิชิ รอเพจ standby main
จัดไป
ตั้นยูกิ charge and draw มาแล้วไม่ตายครับ
ก้นหีบ
ทากล
หาคน
เซ็กชวลอะไรมึงโดนมาม่าแน่
Battle Phase ชุบ ทิ้งมือ ทิ้งดีไหม ทิ้งก็ได้ ทิ้งตัด phase โชว์ซะหน่อย
ปล่อยปล่อยขอลุ้นมาขอลุ้นมา
search ขึ้นมือ
จัดมา บันเทิงเลยใช่ไหม
main phase ใหม่ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
โอเคไม่เป็นไร
ไม่ใช่ยูกิ
ตูดเท่าไหร่ ตูดหนึ่งพัน
หนึ่งพันหนึ่งพัน
easy
easy game easy life มึงตียิงจะถามกูทำไม กูไม่เข้าใจ
ไม่เผื่อตีกลางยิงข้างอะไร
ก็ตีคางยิงเข้าจะถามทำไมอะ
เออมึงจะถามทำไมมึงจะตีข้างยิงกลางเหรอ
ไม่เข้าใจวะ
มือกี่ใบ
สี่สี่
สองขีทง
สองคีสองคีมีดาบไว้นั่นไม่มีได้ได้ยกเลิก
สอง มีดาบคืออะไรดาบเต็มสนามเลย
ถอโซ่หนึ่งใบ หมายถึงไว้ดาบบวกไรเนี่ย
อ๋อดาบบวกไลท์ดาบบวกไลท์ดาบอันไหน
ถอโซ่ สักอันหนึ่ง ถ้าถอโซ่ยกเลิกได้ชาร์จหนึ่งเกตแล้วก็บวกไลท์จั่ว
บวกบวกหนึ่งไลท์แล้วได้จั่ว
อ่ะ มา
เอาเอา ซะหน่อยสองคีกาย
โกงอะไรกันกูหล่นเฉยๆ
สองคีกาย
สองกิสองสี่หก สองสี่หกแปดได้อยู่เหลือแปดเหลือแปด
สามคีอีเอา
เหลือห้าเหลือห้า
ชิบหายไม่พอ สองคี
เหลือสาม
สองคี
เหลือหนึ่ง
final
เฮ้ย
phase
กินจั่ว
กินจั่ว ชิบหาย
เฮ้ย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 
จบเทิร์น
เล่นไงเนี่ยเขาจะจัว
เล่นบัดดี้ไฟ
ริวเกา
ได้อยู่นะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจกูว่าแล้ว
คนเราต้องศรัทธาเดี๋ยววะ ไม่กาวมันอยู่ไม่ได้นะเว้ยนี่ทิ้งเลยนี่เป็นไงไม่กลัว
เดเกตเดเกต เอ้ย
ก็มาดิครับน้องๆนี่นี่นี่
โอ้โหมีเด็กช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอละครั้ง
ไม่เธอละ
ไม่ละครั้ง
ไม่เธอละครั้ง
เย็ดเก เย็ดเกแข็งแกร่ง
เมื่อลง
สุดสุด
แกมบิดซะหน่อย
กูทิ้งไปแล้วด้วยประเด็น ที่หายแล้วรีกลับมาไม่ได้แล้วตายเป็นตายปะ
ร้องตายผมจะตายแล้วเนี่ย
ร้องจะตายร้องจะตาย
ตัดเพจก็ไม่มี
เปิ๊บตีเปล่าวะ
เออภาคสนามอะอะไรอะ
เชียบเชียบ
ขอโทษ
นี่
นี่ขนาดเกมเดียวสิบนาทีละ
ทิ้งทิ้งทิ้ง
เกมเดียวสิบนาทีอย่างนั้น
ชาร์จจั่ว
ใช่
ถ้ามีสองเวอร์ได้ชาร์จจั่ว
กลับไปเล่นรายการอีกเกมไหม
มาลงจะได้ชาร์จสองถ้ามีมอนอยู่ได้บวกหนึ่งใบ
เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่
อีคุโซเทมเบล่าโอเวอร์เธอจะไม่ได้ใช้เลยเนี่ย จ่ายสามเกต
หมดละ
สองสี่
เอ้ยเดี๋ยว
จ่ายหนึ่งเกต
แปด
ไม่จ่ายเกตอะโทษโทษโทษ
ยัดยัดก่อนยัดก่อน
ยัดก่อนนะ ยัดบัตร
เฮ้ย โอ้โห
ไม่ professional เลย
ไม่ professor professor
ยัดยัดยัด เขาก็ส่ง
ไล่ double
ชาร์จโอ้ย
ก็จะเฮ้ย
เป็นไรกันวะ
legend มีอะไรชาร์จรอบ turn เรา
ไม่มี
โมแย่จัง
มีมี
battle อะไรอะไร
ชาร์จสองปีอ่ะเคาน์เตอร์ของทูต
อะไร ตำนานอยู่ไหน
ไม่ใช่
ไม่ใช่แย่ จัง
battle battle battle
battle
วืด
battle ไม่ overthrow ไม่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลืม
ไอ้ยะ
สองคีเข้าไหม
เดี๋ยวนะอันนี้หนึ่ง
ฮะฮัลโหล
ไม่เข้าตีสองพันยืนสามพันไง
ไม่เข้าตีสองพันแล้วตีทำไม
ก็จะวืดอ่ะ
ก็ได้
สองคีสี่พัน
อ๋อ หอยี่สิบหน่วยอยู่ในโซน ไม่ตกหลุมแล้วเท่าไหร่นะสองคี
สอง สองคี อันนี้เงื่อนไขเดี๋ยวงงว่าเดี๋ยวเมื่อกี้เล่นฉับพลันไปเอาอันนี้ใช่ไหมได้เลยแล้วก็กด
ได้
overthrow ได้แต่เมื่อกี้ไม่ได้กดนะ
จอกศักดิ์สิทธิ์
เพราะลืมไง
สอง
ขอคิด
อ่ะได้ได้ได้
thinking แป๊บ
แต่ไม่ได้แท็กนะลุกรอนะ
เหลือเหลือสาม double attack กินลดความเสียหาย
สอง ไฟนะลือเฟส
ชิป
หมายตาย
หอกสายฟ้า
ของสถานสวรรค์ Express Ultimate Buster เงื่อนไขขอแค่มี item หนึ่งใบกับมีบัตในสนามตีสี่ครั้งหรือมากกว่าป่ะ
ไม่ การ์ดที่มีคำว่าบัต
เออการนี้เขาว่าบัต
ตัวเราก็นับดิวกาโอนับ
ก็จะเป็นสี่รอบ
สี่ พอดีเป๊ะ
ลามันจะลดเกรดตามจำนวนครั้งที่ตีไปเมื่อกี้ตีสี่ครั้งมีสิบสองเกรดจ่ายแปดเกรดสองสี่หกแปดหักยี่สิบหน่วย
ใส่สองใบตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อเช้าไงล่ะ อีกู
ตูม
ลดลดลดได้ไหมอ่ะ
โอเค ลดไม่ได้ลดไม่ได้
โอ้โหแพงว่ะ
เอา จ่ายที่สิบสองเกรดไม่แพงได้ยังไง
ติ
เออเล่นกันปกติแต่เกิดรู้สึกว่ามันดูแบบว่าเฮ้ยพี่มันดูไม่เหมาะสมนะพี่ก็บอกบอกได้บอกได้
เออถามถามหน่อยครับเดือนนี้ร้านเยลบีมีจัดแข่งไหมครับ
เดือนนี้ยังไม่มีครับ
เดือนนี้ไม่
ยังไม่มี ต้องรออ่ะต้องรอ
รอไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเกมสองคนแพ้เรื่องไม่ใช่
เริ่มหลัง
เริ่มหลัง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 
โอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยอะไรกูบอกเริ่มหลัง
ก็เอาเลยไงเอา
มึงมึงอ่ะมึงอ่ะ
โทษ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  ชาร์จจั่ว
โซ่โซ่โซ่
เอ่อ ยำยิงยำยิง
ยังยิงยังปากกระเป้ายิงฉุบ
บัดดี้คอ มีอะไรเคาน์เตอร์เปล่า
อยู่นี่
อ่ะลงลงลง กินตัวนี้อ่ะมาลงทิ้งมือหนึ่งใบจะได้ชาร์จถ้าเกิดมีต่าง world ก็คือมี world ต่างกันนะจะได้โจทย์หนึ่งด้วย
สรุปต่างบนหรือโบต่าง
ต่าง world world ต่างเหมือนกัน
เขาจริงไปเดินลง
อันนี้เมื่อโดนทิ้งจากมือจะได้ชาร์จหนึ่ง gauge เอาตัวเองจาก drop ขึ้นมือ
เฮ้ยจริงเปล่า
ตอนนี้กลับมา chain หนึ่งเห็นนี่
เชนหนึ่งเฉย
จิมโกมุชัดโจก็ได้นะ
เมื่อกี้ขึ้นเชนใหม่ไปแล้วกลับมาเชนหนึ่งเฉย
โอ้ย เห็นเพื่อนลงมาจะได้ชาร์จจั่วเหมือนตัวนี้คล้ายๆกัน
ห้อยยะ ไม่คล้ายอ่ะ
ขาย ให้กูเถอะ แล้วก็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 มือเต็มมือตันมือทำอะไรไม่ได้เลย
แบทเทิลสองยี่
จะได้แค่นี้จริงเหรอวะ เอามาดัตเทิลหนึ่งคีจิ้มตัวเองคีหนึ่งเป็นสอง
เจาะศักดิ์สิทธิ์เหลือแปด
มิลเลอร์ออส
นั่นบาเรียศักดิ์สิทธิ์เข้าเทิร์นจั่ว
นั่นบาดเดีย
ชิบหาย ดาบเต็มมือเลยชาร์จแอนด์โร
ก็จะรู้สึกว่าช่องนี้มันดูสดชื่นไปหน่อยวะ
ไม่รู้
สดชื่นมันยืนบนหัวปลวก
ทำไมไม่ยิ้มหัวปวกเลยวะ
ไม่ต้องรู้หรอก
เฮ้ยเฮ้ยไม่ติดดับก่อนเลย
เฮ้ย เจ๊เค ไม่ได้เชียเลยวัดดี้คอวัดดี้ควิก ไม่จำเป็นต้องมีมอนสเตอร์เฮ้ยอยากดาบราชันมันจุติเลวพิม
โอเวอร์คิว
โอเวอร์เทิร์น แหวกแหวก แหวกรู รูเยิบ ชาร์จจั่วเทคของ
กูไม่หานนะเว้ย
ในช่วง Battle Phase
อ่าฮะ
ไปเถอะเลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเถอะเหรอ ไปเถอะเหรอ
เข้าไปได้แค่เนี้ย
ได้แค่นี้อ่ะ
อย่าบูลลี่มันดิ
ปาดาบจริงไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะได้แค่นี้อ่ะ
อย่าบูลลี่มันดิ
พูดมากว่ะตีกบุต
ตีเข้า
บัฟหนึ่งพันบัฟหนึ่งพันบัฟหนึ่งพัน
พันหนึ่ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
รับสุดทุกใบบวกหนึ่งพัน
อ่ะเอาเลยแล้วกันนะไบโอเด็กเนี่ยโนลิมิตเนี่ย
อาชิบหายละ
ทิ้งมือกี่ใบก็ได้ในคอสทิ้งสองใบ
ทิ้งเป็นคอร์สว่ะ
ทิ้งสามใบเนี่ย ลบ power
เรียบร้อยตัดเวท
เก็บไม่พอ
มีป่ะมีป่ะ
อยู่ในเด็ก
อยู่ในเสื้อมองไม่เห็น
โอ้โหเขียวเสือ
อยู่เด็กเหรอ
เออทิ้งสี่ใบทิ้งสี่ใบ
น้องอยู่เด็กนะ
ออกมาแล้วใบหนึ่ง
อ่ามันจะโดนลบ power สามพันโดนลบดิสสามพันโดนลบคีหนึ่งต่อจำนวนที่ทิ้งเมื่อกี้ทิ้งสี่ก็ลบสี่คี
ทิ้งสี่ มึงโลภอ่ะ
มึงโลภจังวะ
การ์ดทุกใบในสนามคู่แข่งตลอดเนี้ยมันจะโดนลบหมื่นสองโดนลบสี่คี อ่าอันนี้ chain หนึ่ง chain สองโดนทิ้งจากมือ
อันนั้นไม่ได้ขึ้นเชนใหม่เหรอ
นะมันขึ้น chain ใหม่เหรอ
ก็ถูกทิ้งอ่ะ
ไม่มันเกิดพร้อมกันอ่านั่นแหละถูกทิ้งชั้นหนึ่ง gauge แล้วกลับขึ้นมือลบสี่คีลบ power หมื่นสอง
ไม่เข้า
แล้วทำยังไง
ก็ทำอย่าง
จบเธอดิ
ก็ตอนนี้มันจะเหลือศูนย์ใช่ไหมแล้วถ้ามันยังบัฟหนึ่งพันได้อยู่ไหม
ใช่ ไม่
บัฟหนึ่งอ่ะโดนลบหมื่นสองฮะอันนี้ตีหมื่นติดลบสองพันบัฟหนึ่งพันติดลบพันหนึ่งพัน
บัดดี้ไฟไม่ติดลบมาเป็นแค่ศูนย์
อ่าเป็นศูนย์ก็เป็นศูนย์
แล้วมันได้บวกหนึ่งพันไหม
อ้าว เก๋าเจ๊งเลย เอาคุณที่ตีมาทำไมอ่ะอ่ะก็เท่ากับเป็นศูนย์ใช่ไหม
แล้วมันได้บวกหนึ่งพันไหม
งั้นได้บวกฮะงั้นถ้ามันไม่มีติดลบอันนี้ถ้าเกิดสงถ้าเกิดมันยังไงก็คอมเมนต์ไม่ได้นะเผื่อมันผิด
โอเคหนึ่งพัน
โอเคสรุปว่าไม่ไม่มีบัดดี้ไฟไม่ติดลบใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
อ่าไม่มีนะตายตายตาย
ต้องทิ้งทำไมอ่ะ
ก็กูจะไม่ให้มันเข้ายังไงเลย
double attack สอง
ไม่กัด
สองไม่กัดไล่บัสลิงเฮ้ยจ้ะเฮ้ยเฮ้ยจ้ะเฮ้ย
เย้
เข้าเส้นจั่วแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้กินจั่วเลย จบเพลิน
จั่วชาร์จจั่ว
รีบไปไหนหรอ
อุ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
เอามาเข้าโซสิ
ตัดไซส์ห้า
โซสี่ใบ
ตัดไซส์ห้า
จ่ายสามเกต
ตัดไซส์ห้า
เฮ้ยอย่าพูดเยอะ
หอยยาเริ่มร้อน
ลากอนเมจิก
ร้อนที่หัว
ยัดยัดยัดซาสึกิก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งขอนับเบอร์จะได้ยัดถูกมี ห้าเวิลด์อันนี้ยัดก็ได้แล้วก็คนไหนคนนี้ก็ได้ โอเค
เฮ้ย
ห้า อะไรอยู่ดีมันก็เฮ้ยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมอนกี่ใบอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว
ใต้โซใต้ใต้แฟกสิบสามใบชนะแล้ว
ชาร์จจบออกไป
<laughs>
แล้วก็มีเวอร์สามใบในหลุมได้หยิบหนึ่งใบขึ้นมือเอาเป็นใบนี้กันนะ จ่ายหนึ่ง gauge คอ
อีกเร็ว
เมื่อลงยิงมอน
ใส่เยอะเนี่ยตุ้ม
เฮ้ยจะตรงตรงตรง
ตุ้ม
จ่ายหนึ่ง gauge เจ็บ life สองจั่วตามเวอร์ตามในสนามมีดาร์กเน็ตกับฮีโร่ก็จั่วไปสอง
โคตรคุ้ม
โคตร
คุ้มอะไรอะ
ผมให้
เมตาเอาเอาแต่เด็กเมตามา
เมตาว่ะ ร้องเพลงเมตาเดี๋ยวต่อยไปเฮ้ยไม่มี gauge อ่ะ
เอาแต่เด็กเมตามา
battle สองที
กูบอกตั้งนานว่าไม่มีไม่มี
สองที สามที
โอ้โหล่าง บัตตี้โคลิจิวได้เลือกวีรบุรุษ ย้ำ วีรบุรุษตื่น
กำหมัดนะเว้ย
เอาอันนี้ขึ้น
จัดไปมีหนึ่งสองสามสี่อ้าวไม่ได้สี่เวิลด์
อ้าว
อ้าวขุดมาเนี่ย
อ้าว
ไม่ได้ขุดนี่ดิ สี่เวิลด์ตัวแล้วสี่เวิลด์ตัว แคกแคกตัวเอง
แคกว่ะ แคก
คอมือหนึ่งใบลงมาโดยจ่ายคอร์สป่ะ
จ่ายคอร์สจ่ายคอร์ส
เฮ้ย
จ่ายสองเกต ไปเลย
การ์ดดากอน
เฮ้ย
ทุกใบ
มีห้าเวิลด์ก็ได้แค่ยิงมอนกับทิปเปอร์แท็บอะ เมื่อการนี้โจมตีโอเคสองคีได้ทิปเปิลกับได้ยิงมอนถ้ามีห้าเวิลด์
triple แอค สองสามสาม
ดับเบิล
เหลือหนึ่ง
ทริปเปิล
กิน ความเสียหายกันเป็นศูนย์อืมเราจะกิน
โอเค
ถูกแล้ว
คาสกิจี over turn
อืม
ทิ้งมือหนึ่งใบ call monster จาก soul ได้
เอาจริงเหรอ
ตลอด turn นี้มอนจะโดนยกเลิกเอฟเฟกต์
อือหือ
ตีสองคี
แต่
เป็นด้วยที่สนุกมากครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอ่าบัดดี้ไฟท์ก็เป็นไลเทนะครับเอ้ย
ถูกแล้วไรเท
อ่าอ่าไลเทอะ
ริวกาอะไรเฮ
ยูกาไลเทก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
ใครเรียกไรเทจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกร
ปัจเจ
นั่นแหละ ก็เป็นฝ่ายชนะไป
ชื่อคนลิเกเลยเฮีย
สองศูนย์ นะครับ ใครบอกว่านี่ meta ไม่จริงไม่จริง สำหรับใครที่ อยากดูคลิปเพิ่มเติมหรือคลิปใหม่ๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแล้ว ก็อ่าพูดอะไรพูดอะไร
เด็กลิสนะกูไม่แจก
เด็กลิงไม่แจกไปตามดูเองแจกลิงไป
ก่อน decklist decklist ถ้าอยากได้ก็ไปตามหาเอาสิ
ฝากไว้ที่
ฉันซ่อนไว้ที่นั่นหมดแล้ว
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้สำคัญก็คือสำคัญแหละเผื่ออยากให้เป็นคนดูก็คือถ้าเกิดรู้สึกว่าเล่นกันแล้วมันไม่โอเคไม่เหมาะสมอะไรเรื่องคำพูดเรื่องตรงระหว่างเล่นก็สามารถแจ้งไว้ได้เลยในคอมเมนต์หรือว่าทางเพจนะครับบอกได้เลยจะได้ปรับให้ อ่าสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ <laughs> ติดตามแล้วก็กด subscribe แต่ถ้าเกิด อยากให้ดูคลิปที่มีเขาเรียกว่าคลิปล่าสุดป่ะคลิปล่าสุดก็คือคลิปที่ทำปุ๊บลงปั๊บก็กดกระดิ่งไว้อ่ากดกระดิ่งไว้ได้เลยก็จะมีคลิปใหม่อัปเดตมาเรื่อยๆ
ใช่ก็กดกระดิ่งด้วย
ก็ขอบคุณมากครับวันนี้บ๊ายบาย